สวัสดีค่ะ ป้าชื่อคุณชูศรีศรีสิทธินามนะคะ มีร้านชื่อร้านป้านผ้าไหมโบราณ เป็นชาวสกลนคร เรียนจบม.6 ใช่ไหมคะ มีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ใครจะมาอนุรักษ์ผ้าไหมได้ แล้วเสน่ห์ของผ้าป้าก็คือเป็นผ้าเก่า อันนี้จะเป็นของอีสานนะคะ อีสานแล้วก็ลาว เขาจะไม่ตัดนะคะ เพราะตัดแล้วมันเสียดายของแพง อายุ100 กว่าปีค่ะ
ผืนละ
อันนี้ผืนละ30,000 อันนี้ผ้าจกลาวค่ะ อันนี้ก็100 ปีมันอยู่ 40 ปี 50 ปีก็มีนะคะ แต่ผืนนี้100 ปีค่ะ ถ้าที่บ้านมีผ้าอยู่ในผืนหนึ่งคนก็รู้แล้วพวกเราเป็นคนคลาสสิกกัน <laughs> ผ้าปูม ผ้าทอพิเศษนะคะ ผืนนี้สำหรับนุ่งโจงกระเบน นุ่งโจงกระเบนแล้วก็ใช้ในพิธีแต่งงานหรืออะไรพวกนี้ชุดราตรีก็ได้นะคะ แล้วเขาจะมีปูเห็นไหมคะ คนโบราณทอเก่งนะคะเนี่ย เส้นมันจะละเอียดมากเลยค่ะ เห็นไหม <laughs> ผืนนี้45,000อันนี้เป็นเสื้อของชนเผ่านะ หัวหน้าเผ่าเขาเป็นแมวนะที่รื้อที่มาจากลาวอะค่ะ แล้วตัวนี้นะคะมันจะเป็นเงินนะคะ นี่เส้นนี้เงินหมดเลยค่ะ เด่นอยู่ที่มันเป็นงานฝีมือ และมีตัวเดียวเนี่ยในโลกเนี่ย <laughs>